ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดณแผ่นดินเซียนดาราพื้นที่ในทิศตะวันออก ภูเขาสำนักเจ็ดเต่าในแคว้นกระทิงสวรรค์ ส่วนลั่วกำลังนั่งอยู่ในตำหนักในภูเขา และรอคอยมาหลายปี สิบปีครึ่งผ่านไปจากที่ตกลงกับวังหลิน แต่ส่วนลั่วไม่จากไปไหนแม้แต่อักขระที่เขาทิ้งเอาไว้กับวังหลินก็หายไป แสงสีแดงหายไปหมายความว่าวังหลินไม่มีเครื่องหมายนำทางหรือบางทีอาจจะหมายถึงเขาตายไปแล้ว เขาล้มเหลวหรือไม่ ส่วนลั่วเองก็มีสายตาโศกเศร้าถอนหายใจ บางทีอาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แม้จะมีเพียงแค่น้อยนิดณความว่างเปล่าระหว่างโลกถ้ำและแผ่นดินเซียนดารา วังหลินกำลังแบกโลงศพมุ่งหน้าต่อไป เขาก้าวไปทีละก้าว หมดสิ้นความคิดไม่มีแรงหลงเหลือสิ่งเดียวที่ผลักดันเขาไปข้างหน้าคือความตั้งใจของตัวเอง ด้วยความตั้งใจนี้ เขาจึงใช้ร่างกายปกป้องภรรยาและไม่ยอมล้มเลิกแสงสีแดงตรงกลางหน้าผากได้หายไปเมื่อครึ่งปีก่อน เขาไม่สามารถสัมผัสถึงเส้นทางตรงหน้าได้ สิ่งเดียวที่ทำได้ในตอนนี้คือการไม่ยอมถอยและก้าวเดินต่อไปเพื่อหาทางออก เวลาสิบปีในความมืดมิดแห่งนี้มากพอทำให้คนหลายคนบ้าคลั่ง จากความเงียบ วังหลินกัดฟันเดินหน้าต่อไปหากเขาไม่มีความตั้งใจอันมุ่งมั่น ความคิดจิตใจก็คงจะพังทลายไปนานแล้ว ความจริงแล้วเขาคงอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้ถ้าไม่ใช่เพราะเผชิญหน้ากับโชคชะตาตอนที่แสงสีแดงหายไปเมื่อครึ่งปีก่อน อีกทั้งพลังบัญชาโบราณก็เหลืออยู่ไม่มากนักณเวลานี้มีลำแสงสีแดงปรากฏขึ้นในความว่างเปล่า แสงเบาบางมากพอและดูเหมือนโผล่ออกมาจากซากศพขนาดตัวเขาเข้าใกล้ซากศพก็ยิ่งเห็นชัดเจน มันเป็นชายชราสวมชุดคลุมสีม่วงดวงตาหลับสนิท แต่แสงที่โผล่ออกมาจากร่างกายช่างน่าสนใจ ชายผู้นี้โผล่ออกมาจากไหนสักแห่งและมาพร้อมกับแสงสีขาว มองเห็นได้ถึงพลังลึกลับที่รวมกันในร่างกายเขา ชั่วจังหวะที่ร่างศพมีแสงสีขาวปรากฏดวงตาวังหลินที่มนหมองก็เปล่งประกายเขามองขึ้นไปเร่งจังหวะเข้าหาร่างนั้นพยายามยื่นมือออกไปวางบนร่างนั้น และแยกแสงสีขาวออกมา แสงสีขาวในร่างนั้นรวมกันในมือวังหลินและหายไป พลังลึกลับในร่างนั้นเข้าไปในร่างวังหลิน เขารู้สึกว่าพลังนี้เย็นละเยือกแต่เป็นความรู้สึกเย็นที่ให้ความคิดกระจ่างขึ้น หลังจากดูดซับพลังนี้แก่นแท้ของเขาเผยสัญญาณการฟื้นฟูกระทั่งพลังบัญชาโบราณยังฟื้นฟูขึ้นมา ตัวเขาปล่อยแขนขวาให้ร่างชายชราที่สูญเสียแสงได้ลอยออกไป ตัวเขามีสีหน้าขมขื่น เขาไม่รู้ว่าพลังนี้คืออะไรครึ่งปีก่อนก็เจอศพแบบนี้หลังจากดูดซับพลังก็ทำให้เขามีพลังต่อไปเรื่อยๆ พลังนี้ลึกลับมากมันสามารถช่วยแก่นแท้และพลังบัญชาโบราณฟื้นฟูขึ้นมาได้ เรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นแต่กลับปรากฏในความว่างเปล่าเบื้องหน้าวังหลิน ช่วงเวลาสิบปี วังหลินเจอร่างแบบนี้เพียงสองครั้งเท่านั้น ความคิดวังหลินเริ่มสั่นดวงตาเริ่มเปล่งประกายเขากระตุ้นระดับบ่มเพาะเพื่อต่อต้านแรงกดดันจากกฎแห่งแผ่นดินเซียนดารา จากนั้นสัมผัสโลงศพด้านหลังเพื่อรู้สึกถึงรีมู่หวาน แล้ววังหลินจึงเดินต่อไปความเร็วของเขาไม่ได้เร็วแต่ไม่ได้หยุดเดินเดินทางต่อไปโดยไม่เปลี่ยนทิศทาง สิบปีผ่านไปสงสัยจริงว่าจุดจบอยู่ที่ใดกันแน่ ข้าไม่น่าจะหันเหจนเปลี่ยนทิศทางวังหลินนั้นหายวับในความว่างเปล่า พลังนี้ประหลาดมากหากข้าเจอมากขึ้น ข้าจะไม่หมดแรงตายแน่นอนวังหลินส่งสัมผัสวิญญาณออกไปเพื่อค้นหาแสงนี้ทว่าการเจอร่างที่มีแสงสีขาวกลับเป็นความบังเอิญการค้นหาโดยไม่เปลี่ยนทิศทางกลับยิ่งยากขึ้น ตัวเขาผ่านไปหนึ่งปีเขาก็ยังไม่เจอร่างตัวที่สามระดับบ่มเพาะถึงขีดจำกัดเหมือนตะเกียงที่กำลังจะมอด วังหลินกลายเป็นคนผอมบางถึงแม้จะมีคนที่รู้จักเขามาเจอก็แทบจำไม่ได้แสงในดวงตาหม่นหมองจนไม่มีเหลือ เขาเหมือนคนตายไปแล้ว เขาไม่รู้ว่าจะต้องไปอีกไกลแค่ไหนความรู้นี้ได้เปลี่ยนกลายเป็นอารมณ์อันน่ากลัวทำให้ความคิดจิตใจพังทลายแม้วังหลิน จะมีความตั้งใจแน่วแน่ ก็ยังส่งผลกระทบ แต่เมื่อใดก็ตามที่เขาสัมผัสโลงศพด้านหลังความมุ่งมั่นจะระเบิดออกมาจากจิตใจ ผลักดันเขาไม่ให้ยอมแพ้ทว่าความจริงอันโหดร้ายได้ลบล้างสติสุดท้ายของวังหลินหลังจากผ่านไปสามเดือนจนเขาสลบไปร่างกายไม่มีกลิ่นอายหลงเหลือแต่ถึงแม้จะไม่มีสติเขาก็ยังปกป้องโลงศพด้านหลังที่เต็มไปด้วยรอยแตกมันได้แตกสลายไร้การปกป้องไปแล้วคนและโลงศพลอยอยู่ในความว่างเปล่าอย่างช้าๆชั่วจังหวะที่วังหลินได้สติขึ้นมาแรงกดดันจาก กฎแห่งแผ่นดินเซียนดาราได้หายไป วังหลินเองก็ไม่รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงอันประหลาดนี้เขาเหมือนคนตายที่แม้แต่วิชาสามชีวิตก็ไม่สามารถใช้ได้ เขาเหมือนคนตายที่ลอยสู่ทิศทางหนึ่งและแบกโลงศพไปด้วย เขาเหมือนร่างศพทั้งหมดที่ลอยอยู่ในความว่างเปล่า หนึ่งปีสองปีสามปีไม่รู้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนเขายังคงหลับตาอยู่ราวกับตายไปแล้ว ณแผ่นดินเซียนดาราในสำนักเจ็ดเต๋า ส่วนลั่วเองก็ลุกขึ้นเขารอมาสิบห้าปีซึ่งรวมถึงเวลาก่อนหน้า ไม่ใช่ว่าเขาไม่ต้องการรอต่อไปแต่พลังปราณสวรรค์มหาศาลทรงพลังสายหนึ่งที่ไม่ยอมให้เขาอยู่ได้โผล่ออกมาพลังปราณสวรรค์นี้ไม่เพียงแค่เข้ามาใกล้แต่ยังมีเสียงดังสนั่น ดวงตะวันสีทองปรากฏขึ้นในเส้นขอบฟ้าพร้อมร่างคนผู้หนึ่งขณะเดียวกันดวงตะวันอีกดวงก็ปรากฏขึ้นมาในอีกทิศทางสายตานั้นโผล่ออกมาจากดวงตะวันนั้น ส่วนลั่วเข้าใจว่าเขาต้องจากไปแล้ว ศิษย์เอ๋ยเจ้าดูแลตัวเองด้วยหากว่าเจ้ายังไม่ตายเจ้าก็ควรมาตามหาข้าส่วนลั่วสะบัดมือดวงตะวันสีโลหิตมหึมาปรากฏทะยานออกไป ส่วนลั่วจากไปตั้งแต่วันนี้ต่อไปจะไม่มีใครรอวังหลินกลับมาอีก วังหลินยังคงลอยอยู่ในความว่างเปล่าทิศทางเขาได้เปลี่ยนแปลงไปไม่รู้ว่าเขาลอยไปทางไหนได้กลายเป็นหนึ่งในซากศพแห่งนี้ อีกหลายปีได้ผ่านไปมีบางคนได้เกิดใหม่บนแผ่นดินเซียนดาราบางคนยังอยู่ในเส้นทางและอาจต้องใช้เวลาอีกหลายร้อยปีอีกหลายพันปีเพื่อไปเกิดใหม่ แม้แต่ส่วนลั่วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมช่องว่างถึงได้ใหญ่ขนาดนี้ ในปีนี้มีเด็กทารกหนึ่งถือกำเนิดในเมืองธรรมดาบนแผ่นดินทิศตะวันออกเด็กคนนี้ประหลาดมากในช่วงอายุประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบเมื่อใดที่เล่นกับสหายก็มักจะชอบเรียกตัวเองว่าราชา หากเด็กคนอื่นไม่ยอมทำตามเขาจะเตะต่อยไปทั้งหมดเป็นคนโหดร้ายและสหายบ้านใกล้เรือนเคียงก็มักจะหวาดกลัวจากนั้นจึงค่อยๆเล่นเกมสวมบทเป็นราชาณพื้นที่ทางใต้ของแผ่นดินเซียนดาราปีเดียวกันมีเด็กทารกคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นมา เด็กทารกคนนี้โดดเด่นมากแม้ครอบครัวจะหย่าร้างไปในช่วงแรกพอเขาอายุสิบปีกลับกลายเป็นจอมโกหกที่มีชื่อเสียงในเมืองอย่างไรก็ตามหากการโกหกทำให้มีชื่อเสียงก็คงไม่ดีต่อครอบครัวเท่าไหร่นักจึงทำให้เด็กคนนี้ออกจากบ้านใช้พรสวรรค์โกหกของตัวเองนั้นที่อื่น การเวลาผ่านไปยาวนานอย่างเชื่องช้า ส่วนลั่วกลับไปยังเผ่าบัญชาโบราณด้วยท่าทีมืดมนและเขาไปปิดด่านบ่มเพาะพอจักรพรรดิบัญชาโบราณได้เห็นส่วนลั่วกลับมาคนเดียวจึงเยาะเย้ยเขาจึงค่อยๆลืมเรื่องส่วนลั่วออกไปหาคนไปเสียสนิท ดูเหมือนมีคนจำนวนมากไม่คิดถึงคนชื่อวังลินอีกต่อไปแผ่นดินเซียนดารามักจะเป็นแบบนี้และโลกถ้ำก็เหมือนกัน อย่างไรก็ตามมีคนจำนวนหนึ่งที่ไม่ลืมชื่อนี้แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม มู่ปิงเหมยเป็นแบบนี้ ถังซานแห่งแผ่นดินเซียนดาราก็เป็นเหมือนกัน อัจฉริยะคนใหม่ในรุ่นหยุนยี่เฟิงก็คิดถึงวังหลินเหมือนกันราชายุงก็ไม่ลืมวังหลินตอนนั้นเจ้าอสูรยุงถูกวังหลินหยุดเอาไว้ จากนั้นดูเหมือนพวกมันได้ดูดซับกฎแห่งแผ่นดินเซียนดาราพร้อมกับลูกน้องจำนวนมากจนบ้าคลั่ง มันเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างถึงสี่ครั้งในช่วงสิบปีทุกครั้งที่มันผ่านการเปลี่ยนแปลงราชายุงจะแข็งแกร่งขึ้นหลายเท่า แรงกดดันที่นี่อ่อนแอลงจนมันรู้สึกเหมือนไม่มีอีกแล้วท้ายสุดหลังจากผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ห้าราชายุงได้เปล่งกลิ่นอายสั่นสะเทือนความว่างเปล่า ร่างกายมันจึงไม่เหมือนดวงดาวอีกแล้วแต่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงไปเป็นเหมือนควัน ร่างควันผ้ามัวราวกับเจ้าอสูรยุงเพิ่งจะโผล่ออกมาจากภาพวาดน้ำหมึกแต่ความดุร้ายของมันพุ่งถึงขีดสุดหลังจากนั้นราชายุงก็ไม่ดูดซับกฎแห่งแผ่นดินเซียนดาราอีกแล้วร่างมันกระจายออกไปดุจหมอกควันและเข้ากลืนกินพวกของมันเก้าตัวก่อนจะเดินทางไปในความว่างเปล่าไร้ขอบเขตแห่งนี้ มันกำลังจะออกไปตามหาวังหลินตามหาเจ้านายของมันมันผ่านการเปลี่ยนแปลงร่างกายไปด้วยความรู้สึกสิ้นหวังและใช้โอกาสเสี่ยงมหาศาลเพื่อผ่านการวิวัฒนาการให้เร็วขึ้นมันถึงกับกลืนกินพวกพ้องตัวเองด้วยจุดประสงค์เดียวคือการตามหาวังหลินตามหาเจ้านาย มันส่งเสียงคร่ำครวญดังกึกก้องในความว่างเปล่า มันไม่มีร่างกายอีกแล้วและเปลี่ยนกลายเป็นแค่หมอกควัน เคลื่อนล่างผ่านความว่างเปล่าอย่างรวดเร็วขณะค้นหามันยิ่งกระวนกระวายมันหยุดชะงักไปชั่วจังหวะร่างกายจึงแตกสลายอย่างสมบูรณ์ สายหมอกเปลี่ยนกลายเป็นเศษจำนวนหนึ่ง จากนั้นเปลี่ยนเป็นอสูรยุงแสนตัวเข้าค้นหาทิศทางหนึ่งแสนเส้นทาง พวกมันทั้งหมดต่างส่งเสียงคำรามเพื่อเรียกหาเจ้านาย ลึกไปในความว่างเปล่ามีร่างศพและโลงศพลอยอยู่ตรงนั้น แขนขวาของร่างศพจับโลงศพไว้แน่นแม้แขนแตกหักร่างศพก็ไม่ยอมปล่อย ร่างศพนั้นลอยอยู่ในความว่างเปล่านี้มานับสิบปีด้วยกันร่างศพลอยอยู่ในความว่างเปล่ามาเป็นสิบปี แสงสีขาวเบาบางค่อยๆปรากฏขึ้นบนร่างศพนี้แสงสีขาวเป็นเหมือนกับแสงที่วังหลินดูดซับมาจากสองร่าง มันรวมกันในหน้าอกของร่างศพและเป็นพลังลึกลับที่มาจากความว่างเปล่า ในวันนี้ขณะร่างศพและโลงศพลอยไป อสูรยุงขนาดเท่าฝ่ามือตัวหนึ่งได้บินผ่านมามันทำการร้องคำรามต่อเนื่อง มันผ่านร่างศพและโลงศพไปเพียงพริบตาทว่าไม่นานเจ้ายุงก็สั่นหันกลับมามองร่างและโลงศพอยู่ไกลๆมันคำรามด้วยความตื่นเต้นเจ้าอสูรยุงก็เข้าหาร่างจนดูบ้าคลั่งพอเข้าไปใกล้มันกลับร้องดังขึ้นพร้อมกับใบหน้าร่างศพที่ผอมบาง มันไม่สามารถพูดได้เหมือนคนแต่เสียงนั้นทดแทนคำพูดไปจนหมด มันส่งเสียงคำรามด้วยความเศร้าร้องหาด้วยความสิ้นหวัง ขณะมันคำรามควันหลายเส้นสายก็โผล่ออกมาจากความว่างเปล่าแต่ละเส้นมีอสูรยุงอยู่ข้างใน มันรวมกันหนึ่งแสนเส้นเพื่อกลายเป็นร่างราชายุงของวังหลิน ดวงตาของราชายุงเป็นสีแดงโลหิตขณะส่งเสียงปากขนาดใหญ่ของมันสัมผัสใบหน้าวังหลินราวกับพยายามปลุกให้ตื่นแต่ก็ล้มเหลวทุกครั้ง เกิดเป็นความพยายามนับครั้งไม่ถ้วน ความล้มเหลวมากมายร่างเจ้าราชายุงก็เกิดการสั่นเทาและร้องคำรามด้วยความสิ้นหวัง มันพยายามอย่างหนักและค้นหามานานจนกระทั่งมาเจอเจ้านาย แต่สิ่งที่เห็นกลับเป็นเพียงร่างศพ ราชายุงมีความคิดเรียบง่ายว่าจะยอมรับไม่ได้ มันคว้าวังหลินแล้วโลงศพพุ่งทะยานออกไป ความว่างเปล่าแห่งนี้คงเป็นเรื่องน่ากลัวสำหรับคนอื่น แต่สำหรับเจ้าราชายุงที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงมาถึงห้าครั้งกลับไม่ใช่เรื่องน่ากังวล มันพาวังหลินแล้วโลงศพพุ่งทะยานออกไป หลังจากผ่านการเปลี่ยนแปลงไปถึงห้าครั้ง มันจึงมีความทรงจำเรือนรางที่เกี่ยวกับที่นี่ มันรู้สึกว่ามีสถานที่แห่งหนึ่ง สามารถทำให้เจ้านายตื่นขึ้นมาได้ แต่สถานที่ที่ว่านี้ถูกซ่อนไว้เป็นอย่างดี และใช้เวลานานกว่าจะหาเจอ มันบินไปไม่รู้ใช้เวลาและระยะทางแค่ไหน ราชายุงค้นหาอยู่นานมาก จนในที่สุดก็เห็นขอบของแผ่นดิน หรือมากกว่าคำว่าแผ่นดิน มันคือแท่นขนาดใหญ่ รูปทรงของแท่นนี้ไม่เป็นระเบียบและดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งบางอย่าง มันมีความกว้างราวแสนฟุตและไม่ใหญ่มาก เปล่งแสงสีขาวออกมา เหมือนแสงที่วังหลินดูดซับจากร่างกายสองคนก่อนหน้า แท่นแห่งนี้ว่างเปล่าแต่มีม่านที่มองไม่เห็นเข้าไปป้องกัน ไม่ให้สิ่งใดเข้าไป ม่านพลังนี้ถูกสร้างขึ้นจากกฎแห่งแผ่นดินเซียนดาราอย่างสมบูรณ์ ลืมวังหลินไปได้เลย แม้แต่ส่วนลวกก็ยังทำลายม่านพลังเข้าไปได้ยากมาก มีเพียงบรรพชนเทพ บรรพชนโบราณ และอสูรประหลาดเก้าตัวที่ถือกำเนิดขึ้นจากกฎแห่งแผ่นดินเซียนดารา จึงจะสามารถเข้าไปในม่านพลังได้ ในความทรงจำอันเลือนลางของราชายุง มันเห็นบรรพชนของมันถือกำเนิดอยู่ในขอบเขตแท่นแห่งนี้ เมื่อเจ้านายของมันได้เข้าไปในแท่นนี้ เจ้านายจะตื่นขึ้นมา ราชายุงพาวังหลินและโลงศพตรงเข้าหาแท่น ราชายุงเข้าไป แต่วังหลินและโลงศพหยุดอยู่ด้านนอก ราชายุงเองก็ตกใจและโผล่ออกมา มันพาวังหลินและพยายามอีกครั้ง แต่ก็ล้มเหลวหลายครั้ง ทำให้เจ้าราชายุงกระวนกระวายเริ่มร้องไห้ มันดึงผมเส้นหนึ่งของวังหลินเข้าไปในปากและพุ่งเข้าไปข้างในอีกครั้ง แต่เส้นผมกลับถูกขวางกั้นไว้ข้างนอก ราชายุงเกิดความบ้าคลั่งและพุ่งเข้าไปจากแท่น มันลอยอยู่ข้างวังหลินและคำรามใส่แท่น ต่อมาเกิดความบ้าคลั่งขึ้นมา และหดปากให้แคบลง แทงทะลุร่างวังหลิน พยายามดูดของเหลวโลหิตที่แห้งเหือดออกมาอย่างระมัดระวัง หยดโลหิตถูกราชายุงกลืนเข้าไป และปกป้องเอาไว้ด้วยชั้นหนาหลายชั้นในร่างกาย มันพุ่งเข้าหาแท่นอีกครั้ง คราวนี้หลังจากเข้าไปได้ครึ่งทางมันก็ชะงัก มันปล่อยเสียงร้องเจ็บปวดติดอยู่ตรงนั้น มันไม่สามารถเข้าไปได้เว้นแต่จะพ่นโลหิตออกมาราชายุงเองก็คำรามสั่นสะเทือนสวรรค์พยายามเข้าไปทว่าม่านพลังแข็งแกร่งมาก ราชายุงเข้าไปได้เพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้น ไม่ว่ามันจะพยายามอย่างไรก็ไม่สามารถเข้าไปได้ไกลกว่านี้หลังจากพยายามหลายครั้งดวงตาเจ้าราชายุงจึงแดงฉานร่างหมอของมันก็หดลงราวกับควบแน่นแก่นทั้งหมดไปรอบหยดโลหิตมันอ้าปากและพ่นโลหิตออกไป ครึ่งร่างส่วนหน้าอยู่ข้างในม่านพลังส่วนนี้รวมถึงปากของมัน มันพ่นโลหิตออกไปและโลหิตนั้นได้เข้าสู่ชั้นใน ทว่าม่านชั้นในไม่ยอมให้สิ่งใดจากด้านนอกเข้ามาโลหิตของวังหลินจึงเริ่มระเหยขณะมันกำลังหายไป ราชายุง พุ่งร่างเข้ามามันใช้ร่างตัวเองปกป้องหยดโลหิตคำรามได้เสียงเจ็บปวดร่างมันเผยสัญญาณจะแตกสลายและหดลงไปอย่างมากทว่าภายใต้การปกป้องของมันนี้ถึงแม้โลหิตจำนวนมากจะระเหยก็ยังมีเศษเสี้ยวหนึ่งตกลงบนแท่นทรงกลม นับเป็นครั้งแรกที่หยดโลหิตซึ่งไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากกฎแห่งแผ่นดินเซียนดาราได้ตกลงสู่แท่นสิ่งสำคัญสุดคือเรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากแสงสีขาวปรากฏบนร่างวังหลินตอนที่เขาตายหรือสลบไป ความล้ำค่านี้เป็นเพราะเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นตอนที่เขาได้รับโชควาสนาครั้งใหญ่ในการบ่มเพาะมากกว่า สองพัน ปีก่อน โชควาสนานี้มากพอสั่นสะเทือนสวรรค์ แท่นแห่งนี้ตั้งอยู่ในมิติว่างของแผ่นดินเซียนดารามีคนไม่มากนักจะเข้ามาที่นี่ได้ส่วนใหญ่ที่เข้ามามักจะล้มตายไม่ก็หลงทางตำแหน่งของแท่นจึงไม่แน่นอนเพราะมันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาถ้าไม่ใช่เพราะราชายุงมีความทรงจำบางอย่าง หลังจากผ่านการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งมันคงตามหาได้ยากแม้จะค้นหาไปหลายปีสองเงื่อนไขนี้ทำให้สำเร็จได้ยากและมีน้อยคนมากจะทำได้สำเร็จนอกจากนั้นแท่นแห่งนี้ยังป้องกันทุกสิ่งที่ไม่ได้สร้างขึ้นจากกฎแห่งแผ่นดินเซียนดารา มันเหมือนกับรอยแยกกว้างๆที่ยิ่งทำให้ยากขึ้นไป คนที่พยายามเสี่ยงชีวิตตัวเองเข้าไปแทบไม่สำเร็จเว้นแต่จะเหมือนกับราชายุงการทำให้อสูรยุงที่ไม่เคยจดจำเจ้าของ ได้ทำเรื่องแบบนี้นับว่าโชควาสนาจริงๆอย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่เงื่อนไขทั้งหมดเงื่อนไขอย่างสุดท้ายคือคนผู้นั้นต้องตายหรือหลับไหลเพื่อให้แสงสีขาวปรากฏ แสงนี้ความจริงเป็นส่วนหนึ่งของกฎแห่งแผ่นดินเซียนดารามันปรากฏขึ้นบนร่างศพของคนจำนวนน้อยมากหลังจากตายไปแล้ว ไม่มีใครรู้เงื่อนไขเฉพาะเจาะจงให้แสงสีขาวนั้นปรากฏขึ้นมา มีเพียงการทำให้เรื่องที่กล่าวมาทั้งหมดสำเร็จได้เท่านั้น จึงจะเกิดเรื่องที่เกิดขึ้นกับวังหลินเมื่อโลหิตตกลงไปบนแท่นมันจึงถูกดูดซับทันทีตลอดทั้งแท่นสั่นเทา มีแสงที่มองไม่เห็นแผ่กระจายออกมาเต็มความว่างเปล่าแสงสีขาวโผล่ออกมาจากทุกทิศทาง พุ่งมายังแท่น เจ้าอสูรยุงก็ลอยออกมาด้วยความสุขและคุ้มครองวังหลิน เสียงก็ดังแท่นเริ่มขยับมันเริ่มอ่อนยวบและตรงขอบโค้งงอเหมือนกับฝ่ามือกำลังกำหมัดและกลายเป็นกระดอง ข้างในกระดองมีโลหิตที่ดูดซับแสงสีขาวและกระพริบในที่สุดก็มีร่างมนุษย์ค่อยๆควบแน่นขึ้นมา รูปร่างนั้นปรากฏรูปร่างของวังหลิน ส่วนเงาที่ก่อขึ้นมาค่อยๆชัดเจน หลังจากวังหลินหลับไหลไปนับสิบปีเขาค่อยๆลืมตาขึ้นสัมผัสชัดเจนถึงพลังที่มาจากที่ไหนสักแห่ง ปรากฏในโลหิตเข้ามาหล่อเลี้ยงร่างกายทำให้พลังบัญชาโบราณในร่างฟื้นฟูขึ้น ขณะเดียวกันเจ็ดแก่นแท้ได้เติมเต็มพลังถึงจุดสูงสุดในพริบตาเขาสามารถสัมผัสตัวตนของตัวเองอีกร่างหนึ่งในโลกนี้ ขณะค่อยๆลืมตามาวังหลินได้ยินเสียงร้องอย่างมีความสุขของเจ้าราชายุง เขาเห็นราชายุงกำลังตื่นเต้นเห็นก้อนหินรูปร่างคล้ายกับกระดองขนาดยักษ์ เขาเห็นตัวเองอีกฝั่งหนึ่งนี่นี่มันอะไรกัน ในจังหวะนั้นความคิดวังหลินเต็มไปด้วยความสับสนโอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ